ดีหลีว่า
เออ
แต่งวด
มีคนก็เห็นครับเห็นตัวแดงจึงครึ่งมาว่า
แสดงว่ามีโอกาสสามตัวตรงตัวนี้
เออมีโอกาสอยู่ว่าซั่นละว่านะ
อ่า เพราะว่างวดนั้นสามตัวสลับเนาะ
แม่นอืม
อ่า งวดนี้คักก็เก่าอีกพี่น้อง อ่าสำหรับพ่อสัปเหร่อครับผม อืม
เอา ไปเป็นบ้ายังเขียนเจ็ดสอง
อืม โอ้ คุยกันเป็นมันเป็นหมอเลยมันบอกพอ
โอ้ยคุยกับคดีดีดี
อืม
ถ้าแม่นบ่ล่มนี่สิเหลือเติบอยู่หกทุ่มผู้แล้วจังสิ้หนีจากกัน
โอ
โอ้ล่มมากกว่า
ล่มมาก่อนย่านล่มเบิกเฝ้าเมีย
โอ้
สั่งไว้สิมาใหม่ดอกว่าซั่น
อืม
จากมือไหลวุสิมา
เออ
อืม
บ่มึงอื่นกับมึงฮื้อนี่ละ
โอ้แต่ว่าต้องเกาะติดสถานการณ์อยู่เรื่อยๆตัวนี้พอ
ว่ามาเรียก
อ่า
หน้าบางที่ก็บ่มาผมก็เรียกเอา
เออ
อืม
เรียกมาถาม
โอ้
ตั้งขันหาขึ้นแล้วก็เรียกเรียกแล้วก็มาโลดดอกบ่พอชั่วโมงก็มาฮอด
เออ
อื
อืมเนาะ
ม
มาก็มาฮอดมายืนอยู่เฮียนก็เช่นเขาในเฮียนแล้วบ่เข้าก็เว้ากันอยู่นอกโลด
เออ
อืม
เพราะว่าในเฮียนมันเข้าบ่ได้
ถูกไป
อ่า โอ้ ปวดแล้วปวดแล้วพี่น้องคักก็สามตัวสลับพุ่น
เออ
คักก็งวดนั่นอีก
เออคักก็งวด
อืม
ต้องหันดีคุณบ่
อ่าทั้งบนทั้งล่างที่งวดกว่านั้น แต่ว่าลงใต้นี่
เออ
ได้ขึ้นมาคือเจ็ดสิบสี่งวด
อืม
อ่าพระเจ้าให้ถือมาแล้ว โอ้
เนาะ
อ่าอาจ
คืออะไรแต่ละของข่อย เลขหน่อยๆคือเขียนอะไรแท้
อื ม
เอ้ามันเขียนหลายแล้ว เขียน
แต่ว่าสองตัวเพิ่นบ่เห็นมันบ่พอเอาเอาแต่แค่ว่าสามตัวมันบ่เลขกองสลากเนาะ
เพิ่นบอก
ความฉลาดเห็นแต่เท่านั้นล่ะ
อืม
สองตัวบ่เห็น
เอาไปตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เออก็ตัดเราเอง
เออ
เอาไปตัดเอา
คันซื้อเก้าสี่มันก็ต้องมีหกสี่ดิ
เฮ็ดเอา
อ่า ต้องกลับไปพร้อมเนาะ
เออต้องกลับไว้พร้อม
อ่า ถ้าอยากได้สองตัว
เนี่ยอยู่ที่กับไปตัดเอา
อืม
ถ้าอยากได้สามตัวก็ตรงๆเลยพี่น้องเด้อ
เออแม่น
ถ้าการพิจารณาเอาเถอะ
อ่า
บอกตามเพื่อนบอกหั่นล่ะไป
อ่า
ทำไมจะได้กระบอกสั้นละเจ้
เออจังซั่นแหล้วเฮ็ดจังไหน
อ
เพิ่นมาหาจังซั่นเพิ่นมา
ื ม
เออ
เฮ็ดจังซั่นเด้
เนาะ
อืม ปาดโทษปาดโทษ
เป็นมาเฮ็ดให้เห็นเลยเจ้
เพิ่นเฮ็ดให้เห็นซ้ำนั่นก็อยู่ซ้ำนั่นล่ะ
แม่นเนาะ
อืม
โอ้บักปิงป่องสามหน่วยอย่างจึงคืน
หกเก้า
เออ
เลยเจ้
สี่เอาไงมันกลับในตัวพี่น้อง
เออมันจำไม่ตัวนั่นละ
มันกลับในตัวหกกับเก้า
หกเก้า อืม หกเก้า
แมนหกเก้าสี่หกสี่เก้าสี่
อืม
อืม
อยู่ในตัวเดียวกัน
อืม
อืม โอ้
เลขบ่หลายดอกครับพี่ซี่ครับผมอืม
อ่า
อย่าลืมนะครับเพราะว่าตั้งแต่ก่อนเนาะ
อ่ะ
อ่างวดที่ออกแตกสามตัวต้นสองตัวล่างหัน พ้นกันไปยังที่
อ่า
ไปกองขนาดกลับมามาเปลี่ยนใหม่เบิดทั้งสองตัว
อืม
อืมพวกเขาแบบ ลืมตัวเก่าซะแล้วล่ะ
อ่า
อ่าว่าเปลี่ยนไม่เอาตัวใหม่เลยแต่ว่าผู้คนซื้อไว้เพิ่นได้ดีละบาทนี่
อ่าคือ
เออเพิ่นซื้อว่าเพิ่นโอ้เออเพิ่นจับจุดได้เด้
ลงทุนไว้ก่อนเต้
จับจุดของปูต้นโพได้
อืม
เพิ่นก็เลยอ่าได้ว่าได้ไปทั้งตัวต้นทั้งสองตัวล่าง
อ่า ครับ
อืมโอ้บ่ได้กลับเนาะงวดนึงอะไร
อืม
อืม แต่ว่างวดนี้ ตัวสำคัญคือ ได้มาแล้วเจ็ดสิบสี่งวด
อืม
อืม
<laughs>
อ่าคือกันกับมันออกแล้วสามสิบสองงวด
อ่า
อืม
อืมอันนี้ก็มันมันออกแล้วเจ็ดสิบสี่งวด
อ่า
นะครับเออ
คือไปเอาอยู่ไทย
เออไปเอาอยู่ใต้
อ่า
ใต้มาเนาะครับเนาะแล้วก็หกห้าสองกายาทิมไปเด็ดขาดครับ
อ่า
ห้าสองหกสอง
กันไว้ยังไงเด้อพี่น้อง
กันไว้จักหน่อยอืม
อืม
ครับเนาะส่วนหกเก้าสี่ได้มาตัวแดงจึงขึงครับ เอฟ ซี ครับผม สำหรับของ ปูต้นโพก็ศูนย์เพิ่นเป็นสื่อกลางให้นะครับว่าเอาคำ
ฝากไว้เป็นแนวทาง
เอาเว้าเอาคำเว้าจากปูต้นโพ มา บอกต่อกับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับ
อืม อืม
ของเจ้ามันมีหน่อยเป็นจับสิเนี่ย
พี่น้อง เอฟซี
ของคอยมันหลายหดกึ่งชึ่งอยู่
อ่ะ
อืม
พ่อจับเบิ้ง
อืม
อ๋อพี่น้อง เอฟ ซี ให้คุณพ่อจับเบิ้งให้เบิ้งพี่น้อง
เออ
เอฟ ซี
อืม
นี่
อ่ะ
ชุดต่องวดจะเป็นห้าหกสองเด้อพี่น้องเด้อเอ้ยหกห้าสอง
อืม
อ่ะ
อืม
หกห้าสองเป็นชุดต่องวดครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
อืม
บัดนี้ ชุดสองตัวจะมีอยู่สามหาง
อืม
จะเป็นสี่ห้าหนึ่งสองสี่เจ็ดเลขบัญชีกองสลากมันขึ้นนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านจะได้มาก หกเก้าสี่ นี่พี่น้อง เอฟ ซี นี่คือรูปแบบแนวทางของพ่อศูนย์ ไปพิจารณาเอา ฝากไว้เป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
ตอนนี้ตัว
อืม พอเพิ่นมาเว้าจังไดก็เว้าของสันเนาะพ่อเนาะ
เออ
อืม เว้าตามคำเว้าของเพิ่นสื่อสารจากปู่ต้นโพให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน
อืม
ได้ฟังครับ เอฟ ซี ครับ
อืม
เห็นชัดบ่ล่ะครับ เอฟ ซี ครับผม
อืม
ชัดเจนอยู่เนาะ
อืม
มานั่นด้วยครับพี่น้องตัวเลขย้ำตัวเลขอีกครั้งครับ
อืม เนาะ เพิ่นก็สิมาอีกอยู่แม่นบ่พอเพิ่นว่า
เออเพิ่นสิมาอยู่
สิมาคุยกันเรื่อยๆอยู่แม่นบ่
เออสิมาคุยกันอีกอยู่
อืม
เพราะว่ามันก็เลยอีกอยู่สี่ห้ามือพุ่นเนาะ
เออนั่นล่ะ
อืม
ห้าหกมือพุ่นแล้วล่ะ
นั่นล่ะ
อืม
เหลือเกือบอาทิตย์หนึ่ง ทางทีมงานก็จะได้มาติดตาม
อัน
ให้เรื่อยๆครับ
หาเพิ่นมาซ้ำให้
อ่า
อืม อ่าเพิ่นมาซ้ำให้อีกทีนึงนะครับนี่ครับผมก็สิเขียนให้ใหม่ครับ
อืม
ของพ่อไว้มันไล่กากฉากโพด
เขียนนะเขียนนะ
อืม
อืม
ไล่กากฉากไล่ก็เลย
อืม เพราะว่ามัน
เบิ่งบ่ออกเบิ่งยาก
ต้องวัดพร้อมเนาะเฮากับแปลปริศนาพร้อมก็เลยก็แต่ว่าที่เนี่ยก็คือปูเพิ่นมาย้ำให้แล้ว เนาะเลขฝันกับส่วนเลขฝันในเพียงเด้อ
แม่น อืม ครับผม
เลขไปเอาอยู่กองสลากกับส่วนกองสลาก
ครับ
อืม อืม ขึ้นนี่ย่านล่มวันที่พอ
เยอะ
ล่มแห้งเต
ลมแห้งจริง
โอ้ อืม ล่มเลือดถือเท่าพันกับย่านอันเอ้าชื่อว่าเสาหลังเสา หลังศาลาชื่อว่าหกสิบ
หกสิบสองต้น
สอง โอ้ห่วย มันก็ตรงกับเลขเพิ่นฝันเต้นนี่
อืม แม่นอยู่เด้
เนาะ เลขที่ว่าเพิ่นฝันว่าหกห้าสองอีหยังนั่นไหม
เออ เออหัวขาสว่างนี่มันตรงกันอยู่ดิ
อ่า เพิ่นจะสร้างศาลาพี่น้องเพิ่นว่า
อืม
เป็นห่วงศาลาเพิ่นสร้างมาแล้ว อืม มันเขียนตัวไหนแท้
จังหวะ
<laughs>
มันมันน้อยลงน้อยลง
โอ้
มันใส่ทางอื่นเขียนฮะ
โอ้
ไม่เป็นยัง
ละ อ่า
เพิ่ม
โอ
กระดาษนี่ไงก็เขียนตัวหน่อยมา
้ แต่ว่ามั่นใจอยู่เพิ่นว่า
มันใจอยู่
อ่า
เลขสามตัวนี่มันใจได้
โอ้ มันบ่เคยเห็นชัดปานนี้แม่นบ่พอ
บ่เคยเห็นชัดเพิ่นเห็นชัดนี่งวดนี้เห็นชัดกว่าหมู่
เออ โอ้ อาจจะเป็นสามตัวตรงๆไงเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
อ่าเพราะว่าเพิ่นไปกองสลากตัวแดงๆนี่ตัวกลมน้อยกลมๆตัวแดงๆลูกแดงๆ
เสาศาลาหกสิบสองต้นวันที่พอ
เออ
อืม
สร้างขึ้นแล้วหกสิบสองต้นยกขึ้นหมดแล้ว
ครับผม
ยกยกขึ้นมาแล้ว
ยกขึ้นหมดแล้ว
โอ
โอ้
ยกขึ้น้แล้วเด้อครับอีซี่ครับผม
อ่า
อ่า
อ
หกสิบสองงวดื
ม
นะครับเนาะอืม
อืม
โอ้ยตัวน้อยกดดีๆครับ
ฝากตอน เอฟ ซี ครับผมเนาะสำหรับพ่อสัปเหร่อครับผมเนาะ
ฟังพอทุนเว้าคักๆเด้อครับพี่ครับผม กำลังพิจารณาไม่ โอ้ย
อืม
บ่ถือจัก
อ่า คันแม่นบ่มาก็ต้องเอิ้นเพิ่นมาแม่นบ่พอ
มา
เออ
เอิ้นเพิ่นมา
ว่าซั่นตัวมากเพิ่นก็มาหาแหละติ
เชิญมาเพิ่นล่ะเขามาเองเพิ่นน่ะเพิ่นบ่ใครได้เอิ้นดอก
อ่า ว่า เออมาไปมาหาสู่กันเรื่อยๆ
บ่ เออบ่อีหลีเกี่ยวกับบ่เอิ้น
เออ
บ่มีนั่นก็บ่เอิ้นเพิ่นมาดอกเพิ่นก็ติดธุระของเพิ่นอยู่เพิ่นก็ไปมามาอยู่หั่นล่ะ
โอ้ เออเออเออ
เพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่คือเก่า
หาหมู่หาพวกเนาะคือจังไทบ้านเฮาเนี่ยเนาะ
นั่นล่ะ
ไปมาหาสู่กัน
บ่จำเป็นก็บ่เอิ้นเพิ่นแต่เพิ่นที่เข้ามาบ่เข้ามาแล้วก็แล้ว
อืม อ่า
มื้อนั้นก็ไปสินก็คุณก็บอกอยู่เข้าไปเด้อมื้อใดสิเข้าไปว่างไว้หั่น
อ่า
อืม
แต่ยามมื้อแลงเพิ่นก็ชอบพะวอโลด
โอ้ เอาพอเอาจับให้อีกหน่อยนะ
ที่เขียนให้ ชัดๆจักหน่อยครับ เอฟซี
เออยกขึ้นพอยกขึ้นตั้งแต่ได้เห็นอ่า
ครับผม อืม
อันนี้กระดาษหน่อยจักหน่อยพี่น้อง ตาพุทธเพิ่นเขียนอยู่กับ
อืมเพิ่นเขียน อืม
<laughs> ผู้เพิ่นเขียนกับจักจักใด
เออ
เออ
เพิ่นก็เขียน
เลยเลย
ตัวน้อยโพด
เออ
เคยเขียนตัวนี้หน่อยไม่เขียนตัวนี้เคยเขียนตัวนี้ไปเขียนตัวน้อยบาทนี่เอา
อ่าแคปหน้าจอเอาพี่น้องเนาะของพ่อสัปเหร่อศูนย์เนาะ
ครับ
อ่า เอามือออกเนี่ยพ่ออันเลขสี่ดิเออเพราะสิ ขาดหายไป เอาพี่น้องเนาะแคปหน้าจอเอาครับผมเนาะ อ่า อย่าพลาดเด็ดขาดงวดนี้มันใจมากๆอาจจะสามตัวแตกตรง อ่า เพราะว่าสามตัวที่เคยแตกมาแล้วทั้งบนทั้งล่างกลางวดว่าลงไตขึ้นกันนี่แหละ อ่างวดนี้ก็ลงไปเอาขึ้น
อืม
อ่าถือมาแล้วเจ็ดสิบสี่งวดครับ
แม่น
อ่าสำคัญเลยถือแล้ว
สำคัญตัวคือถือแล้วนี่แหละอืม
อ่าเจ็ดสิบสี่งวดครับ
ครับ
แล้วก็สามตัวนี่ตัวแดงๆลูกกลมๆตัวแดงๆมัดประสันเด้ เนาะ
อย่าลืมว่าเสาศาลาหกสิบสองต้นนะครับเด้อ
อ่า
ซึ่งกับมันมันก็ตรงกับหกห้าสองอีกว่า
อ่า
อ่า
เก็บทุกเม็ดพี่น้องเก็บทุกเม็ด
ครับผม
อย่าให้พลาดงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อให้ที่ติดตามพ่อศูนย์เพิ่น
ครับ
เก็บทุกเม็ดครับผมอย่าให้พลาด อ่า เอาให้ดังระเบิดเถิดเทิงไปเลย งวดนี้พี่น้องใส่ปีใหม่พร้อม อ่าใส่สงกรานต์
อืม
อ่า โศกให้มานให้ร่ำให้รวย เนาะ เพื่อได้โศกได้หมานำกันคุณพ่อเพิ่นเคยแม่นพี่น้องเนาะเคยแม่นมาหลายงวดแล้วเด้อ
แม่นเนี่ย
อ่า
ถือมาตลอด
อ่า
เอา บาทนี้
เอาครับผม
ชัดเจนแล้วบ่บาทนี้
เอาเฮงๆปังๆครับ
อ่ะ ไหนแล้วเป็น